ความหมายของคำว่ารูป ภิกษุทั้งหลาย คนทั่วไปกล่าวกันว่า รูป เพราะอาศัยความหมายอะไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เพราะกิริยาที่แตกสลายได้มีอยู่ในสิ่งนั้น เช่นนี้แล ดังนั้นสิ่งนั้นจึงถูกเรียกว่ารูป สิ่งนั้นแตกสลายได้เพราะอะไร สิ่งนั้นแตกสลายได้เพราะความเย็นบ้าง แตกสลายได้เพราะความร้อนบ้าง แตกสลายได้เพราะความหิวบ้าง แตกสลายได้เพราะความกระหายบ้าง แตกสลายได้เพราะถูกต้องกับเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลานบ้าง ดังนี้เป็นต้น ภิกษุทั้งหลาย เพราะกิริยาที่แตกสลายได้มีอยู่ในสิ่งนั้น เช่นนี้แล ดังนั้นสิ่งนั้นจึงถูกเรียกว่ารูป